ก็สวัสดีชาว SpursMan ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ใกล้จะจบซีซั่นนี้เต็มทีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ต้องเรียกได้ว่า น่าจะเบาใจที่สุดสำหรับสเปอร์ณชั่วโมงนี้นะครับ คือเกมที่สเปอร์จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่นะครับ ก็สถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าฟอร์มของสเปอร์เนี่ยอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่มากๆนะครับ แล้วซึ่งเกมนี้เนี่ยหากจะมองยังไงก็ช่างนะครับ ฟอร์มจะไม่ดียังไงก็ช่างแต่เจอระดับเบิร์นลี่ด้วยความเคารพเบิร์นลี่นะยังไงสเปอร์ก็ต้อง 3 แต้มนะครับในเกมนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากลูกค้าที่น่ารักไว้สักหน่อยนะครับสำหรับ Air Carrier นะครับ ตอนนี้เขามีแคมเปญ Carrier ใจป๋าช่วยจ่ายดับร้อนนะครับ เพียงซื้อ Air Carrier Inverter Plus หรือว่า Air Carrier Copper 8 นะครับ ขนาดใดก็ได้ ซื้อติดตั้งและลงทะเบียนนะครับ ภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็รับเงินมูลค่า 1,000 บาทไปเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description ให้นะครับ มาเรามาเข้าสู่เนื้อหาคลิปนี้กันเลยนะครับ แน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยสเปอร์นะครับอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแย่และก็ต้องพูดกันตามจริงก็คือโอกาสในการจบที่ 4 เนี่ยทางทฤษฎีเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย ก็อาจจะ ลำบากซะหน่อยนะครับ คือเราต้องไปลุ้นทางแอสตันวิลล่าด้วยนะครับ ให้วิลล่าเขาพ่ายแพ้นะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการที่จะคว้าอันดับที่ 4 นะครับ คราวนี้เราก็ต้องการ 3 แต้มเหมือนกันเพื่อที่จะการันตีว่าอันดับที่ต่ำกว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถแซงขึ้นมาในอันดับ 5 ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเหลือ 3 เกมใช่ไหม ถ้าหากให้พูดเนี่ยมันก็ยังอยู่ในช่วงที่โอเคแหละมีเจอเบอร์ลี่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น บอลมัดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมดูให้เลยแล้วกันนะครับ คือ เราแน่นอนเราเจอแมนซิตี้อีกอะมันเป็นงานที่ยากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะสุดท้ายสเปอร์เจอกับเชฟฟิลด์ก็ถือว่าสเปอร์เนี่ยต้องการคือถ้าได้ 6 แต้มเนี่ยก็น่าจะการันตีนะครับว่าไม่ตกไปที่ไหนแล้วนะไม่ตกไปต่ำกว่าอันดับ 5 แล้วนะครับ แล้วก็ต้องไปลุ้นว่าวิลล่าเขาจะมีสะดุดบ้างหรือเปล่านะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูถึง 11 ตัวจริงในเกมนี้กันซะหน่อยนะครับ ก็คาดการณ์ 11 ตัวจริงจากเว็บ WhoScored นะครับ ที่จริงเนี่ยรายชื่อนักเตะบาดเจ็บเนี่ยทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอูโดกี้แวร์เนอร์เบนเดวิสนะครับรวมไปถึงหน้าเก่าอย่างเซซยงโซโลมอนแล้วก็เฟเซอร์ฟอสเตอร์ การจัด 11 ตัวจริงของเว็บ WhoScored นะครับผู้รักษาประตูเป็นวิคคาริโอนะครับ และที่น่าจะเซอร์ไพรส์หรือไม่เซอร์ไพรส์ใครหลายๆคนนะครับ ก็คือในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ เว็บ WhoScored ให้ออกสตาร์ทเป็นทางด้านของโอลิเวอร์สคิปเลยนะครับ หลังจากที่นัดล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวโชว์ผลงานในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ค่อนข้างที่จะโอเคกว่าเอเมอร์สันรอยัลนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะถึงขนาดที่เอาออกเป็นสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงเลยหรือเปล่านะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยก็เป็นมิกกี้จับคู่กับโรเมโลนะครับ แบ็คขวาเป็นเปโรปอโล ตรงกลางเนี่ยเป็นบิซูมาจับคู่กับปาร์ปซานะครับ แล้วก็ 3 ตัวรุกนะครับ ซอนฮึงมิน แมดิสัน เบนเนนจอห์นสัน แล้วก็หน้าเป้านะครับ ยังไงก็คงต้องลงแล้วนะครับสำหรับริชาร์ลีสันนะครับ ก็มาดู สถิติในการเจอกันของทั้ง 2 ทีมกันซะหน่อยนะครับ ถือว่าในการเจอกันเนี่ยสเปอร์ทำได้ดีกว่าพอสมควรเลยนะครับ 6 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางด้านของสเปอร์นะครับที่ชนะไปถึง 5 เกม แล้วก็ เบอร์ลี่ได้ไป 1 เกมนะครับ คือเกมที่เบอร์ลี่ชนะเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปนู่นแหละครับฤดูกาล 2022 นะครับสเปอร์แพ้ที่บ้านเบอร์ลี่1-0นะครับ นอกนั้นเนี่ยสเปอร์ทำได้ดีกว่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือเปิดบ้านเฉือนชนะไป1-0นะครับในศึก FA ครับนะครับ เกมนั้นผมน่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นเปโลปอโลนะที่เป็นคนยิงประตูให้นะครับ เป็นเกมที่แนวรุกค่อนข้างที่จะอึดอัดจนสุดท้ายต้องให้แบ็กมายิงประตูนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ มาดูของฝั่งสเปอร์กันซะหน่อยนะครับ ก็น่าจะทราบกันดีว่าฟอร์มณชั่วโมงนี้เนี่ย5 นัด 6 นัดหลังสุดไม่ใช่ 5 นัด 6 นัดหลังสุดนะครับสเปอร์ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ถึง 4 นะครับ โดยการเป็นแพ้เนี่ย 4 นัดรวดเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่นิวคาสเซิลอาร์เซนอลเชลซีลิเวอร์พูลเนี่ยเจอทีมใหญ่สเปอร์ร่วงหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่แหละเพิ่งได้เบอร์ลี่มาคั่นกลางให้กับเราก่อนที่จะไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนเบอร์ลี่นะครับ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยก็ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีนักเท่าไหร่นะครับ ชนะ 1 ครับ เสมอ 3 และแพ้ 2 นะครับ แต่ว่าจะไปหนักทางเสมอมากกว่านะ ก็ต้องมารอดูนัดล่าสุดก็เพิ่งโดนนิวคาสเซิลไป1-4นะครับสำหรับเบอร์ลี่ก็คราวนี้เนี่ยแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหถ้าหากจะให้พูดถึงฝั่งของทีมที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยยังไงก็ดูดีกว่านะครับ แล้วก็สถานการณ์เนี่ยก็บีบบังคับ คือแน่นอนแหละเบอร์ลี่ตอนเนี้ยเขาอยู่ในโซนที่ตกชั้นอยู่นะครับ ถามว่ามีโอกาสหนีตกชั้นไหมตอนนี้ยังมีอยู่ในทางทฤษฎีนะด้วยความที่ว่าแต้มระหว่างแบบอันดับที่ 17 เนี่ย มันยังไม่ได้หนีกันมาก เขาก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อที่จะโอเคไปลุ้นกันจนนัดสุดท้ายนะครับ แน่นอนเบอร์ลี่น่าจะต้องเดินหน้าบุกใส่สเปอร์นะครับ คือไม่รู้ไม่ได้ผมคิดว่าไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหมาถึงโหมบุกโหมบุกแหละแต่เขาคงไม่ได้เลือกที่จะเล่นตั้งรับลึกมากนักนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่แน่ในช่วงต้นเกม สมมติครึ่งแรกเบอร์ลี่มา ตั้งรับลึกแล้วรอสวนกลับ เพราะว่ามันก็เป็นจุดอ่อนของสเปอร์อยู่แล้วเนี่ย อันนี้ผมคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันในเกมนี้นะครับ อย่าลืมว่าสเปอร์เนี่ยมีจุดอ่อนที่ทุกคนในลีกนี้น่าจะรู้แล้วก็เตรียมการบ้านมาอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ฝั่งที่จะมาเจอกับสเปอร์เนี่ยบางทีเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกเล่นเกมรุกเสมอไป เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยสเปอร์จะเป็นฝั่งที่มอบโอกาสหรือว่า แสดงความผิดพลาดแล้วก็เปิดพื้นที่ให้คู่แข่งโจมตีเองนะครับ คราวนี้ก็ต้องระมัดระวังคือผมคิดว่ายังไงเนี่ย 45 นาทีแรกอ่ะสเปอร์น่าจะเล่นในรูปแบบที่สเปอร์ต้องการอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผ่านไปสัก60-70 นาทีเนี่ยเกมยังตื้อๆตันๆอยู่หรือว่าเบอร์ลี่ถ้าโดนนำ 1-0 เขาก็ไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องเปิดหน้าเพื่อจะเอาแต้มนะครับ แต่สเปอร์เองเนี่ยถ้า ไม่เพลี่ยงพล้ำเองเนี่ยผมว่าเกมนี้ยังไงก็สมควรที่จะต้องเก็บ 3 แต้มมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกนัดที่แล้วเนี่ยพอมีริชาร์ลิสันเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างออกไปเลยก็คือโอเคริชาร์ลิสันทำได้ดีจริงๆนะครับนับตั้งแต่ที่ลงมาในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีผลงานและมีอะไรที่ประจักษ์แจ้งมากๆนะครับ คือเวลาที่ไม่มีริชาร์ลิสันเนี่ยสเปอร์จะเล่นเกมเคาะตามช่องแต่ไม่มีใครนะครับที่จะจ่ายเข้าไปในกรอบเขตโทษได้เพราะมันไม่มีตัวเป้ามันไม่มีเป้าหมายว่าจะจ่ายให้ใครนะเพราะซอนฮึงมินก็ต้อง drop ลงมาเพื่อหาพื้นที่ในการเล่นแต่ริชาร์ลิสันเนี่ยเขาสามารถดึงตัวประกบได้และสามารถโอเคแหละลูกตันลูกกลางอากาศก็ยังพอได้แม้จะไม่ใช่แบบโอ้โหเป็นเจ้าเวหาอะไรขนาดนั้นแต่ถ้านับในทีมเราเนี่ยกองหน้าที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีที่สุดก็ต้องน่าจะต้องยกให้กับทางด้านของริชาร์ลิสันอยู่แล้วนะครับก็ต้องมารอดูพอมีริชาร์ลิสันเนี่ยเกมที่แล้วเปโรปอโลเหมือนกับมามีเป้าหมายในการเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับว่าพอซอนฮึงมินไปเล่นริมเส้นแล้วเบรนแดนจอห์นสันเนี่ยไอ้ลูกประสานที่ระหว่างตีโมแวนเนอร์กับเบรนแดนจอห์นสันจะทำกันเนี่ยมันจะลงล็อกกันหรือเปล่านะครับคือผมคิดว่าความเร็ว speed ของซอนฮึงมินกับเบรนแดนจอห์นสันเนี่ยมันพอที่จะทันกันอยู่แล้วแต่ไอ้ความคุ้นเคยหรือความเคยชินเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูในเกมอีกทีนึงส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังโอเคแหละเกมโต้กลับไม่รู้ว่าจะเป็นโอลิเวอร์สคิปออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงเลยหรือเปล่านะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็คงจะต้องฝากความหวังหรือว่าเรียกให้ดึงสติกันซะหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นบิซูมาปาฟซารวมไปถึงเจแมดิสันนะครับคือถ้าแมดิสันฟอร์มดีเนี่ยผมว่าอย่างน้อยเนี่ยเกมรุกเราก็จะกลับมาอันตรายและมีโอกาสในการเข้าทำมากขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นนะครับคือมันส่งผลกระทบพอสมควรพอแมดิสันเล่นไม่ออกแนวรุกก็ไม่ได้บอลที่มันสามารถกดดันคู่แข่งได้มันก็เลยทำให้เกมของสเปอร์ดูไม่ประติดประต่อสุดท้ายก็เปิดแผลให้คู่แข่งเล่นงานนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมว่าณชั่วโมงนี้เนี่ยตอนนี้ยังไงก็ต้องมองถึง3แต้มในการเจอกับเบิร์นลี่ไว้ก่อนเพราะว่าถ้าแพ้5นัดติดเนี่ยโอ้โหอันนี้คือผมบอกเลยนะก็ลำบากเหมือนกันนะครับสำหรับน้าแอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ใครหลายคนเนี่ยที่มีโอกาสได้ไปงาน meeting ก็น่าจะไปดูกันนะครับที่งาน meeting วันเสาร์นี้นะครับใครที่ไปเนี่ยผมก็น่าจะไปแหละคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับที่ใครที่เจอกันในงานก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับประมาณนี้ก่อนจากกันก็ขอฝากไว้สักหน่อยนะครับสำหรับ Air Carrier นะครับใจป๋าช่วยจ่ายดับร้อนเพียงซื้อ Air Carrier Inverter Plus หรือว่า Air Carrier Copper 8 นะครับขนาดใดก็ได้ซื้อติดตั้งและลงทะเบียนนะครับภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ก็รับเงินมูลค่า 1,000 บาทไปเลยนะครับก็ประมาณนี้ใครที่สนใจผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description ให้นะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากไว้สักหน่อยนะครับใครที่อยากสนับสนุนช่อง SpursMan นะครับจะกดไลค์กดแชร์จะกด Super Thanks ให้เป็นกำลังใจหรือจะสมัครสมาชิกเป็น YouTube Membership ก็ได้นะครับแล้วก็ใครที่สมัคร YouTube Membership เนี่ยก็จะมีขึ้นชื่อให้ท้าย End Credit นะครับขอบคุณมากๆและเดี๋ยวเจอกันคลิปหลังเกมครับผมสวัสดีครับ